ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ อุ้ยแดดจ้าพี่น้องครับได้ ลงหญ้าอย่างว่าครับแดดแตะเช้าเลยครับ แดดแต่เช้านี่ก็ลงหญ้าในเวลาลงหญ้าพี่น้องครับ หญ้าแพงโกลาครับที่ผมได้ตัดในช่วงเช้าในขนขึ้นมา ให้เพิ่นกินนะครับช่วงเช้ากับ2 โมงครึ่งถึง3 โมง ลงหญ้าก้อนครับเป็นหญ้าแพงโกลา นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้า ให้กินมื้อละสองคาบครับ เช้ากับบ่ายนะครับ กินเลยให้อิ่มๆนะครับ หลังจากที่ผมได้ลงหญ้าแล้วผมก็จะได้ ลงฟางต่อนะครับ ช่วงเที่ยงลงฟางไว้นะครับ สองก้อนนะครับลงฟางไว้สองก้อนแล้วก็สลับกับ หญ้าอีกช่วงบ่ายถ้าเพิ่นกินฟางบ่เบิดก็ให้เพิ่นกินต่อไปเลยครับให้ฟางมื้อละสองก้อน อยู่แบบนี้นะครับ เพราะว่าผมได้เอางัวขึ้นมายืนไว้อีกแล้วครับเอามายืนไว้แล้ว นี่ครับลงหญ้าเพียงโกลา ครับกำลังกินดี เป็นว่าสายต้นน้ำสายพัฒนาพี่น้อง นะครับก็มีการปลูกหญ้านะครับ นี่ก็ให้ กินอิ่มเลยครับว่าแม่นี่กับผมเป็น ได้แยกแม่แยกลูกไปครับนี่ สมแล้วครับ สมแล้วนี่ครับกำลังกินหญ้านี่กินหญ้าดีได้อพี่น้อง แพงโกลา บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา กินเก่งกินดี แพงโกลาช่วงนี้ก็หลายพี่น้องหลายก็พอได้กินครับเพราะว่า ก่อนหน้านั้นฝนก็ตกมาติดต่อกัน4-5 มื้อก็มาทิ้งช่วง แล้วก็กลับมาตกมื้อวานนี่ครับอีกมื้อหนึงแห้ง แล้วก็เขียวงามคือเก่านะครับ ก็พอได้ตัดครับ ท่านงัวกินพี่น้องเพราะงัวก็กินดีกินท่านงัวกินเลยนะครับ แพงโกลากินง่ายๆนี่ครับ ให้กินอิ่มๆ ครับเพราะว่าแพงโกลาครับงัวกิน บ่หลายก็คือเพิ่นอิ่มโดนนี่พี่น้องแตกต่างกับหญ้า ชนิดอื่นอยู่เด้พี่น้องผมได้สังเกตเบิ่งครับเพิ่นกินน้อยๆแล้วเพิ่นก็อ้วนอิ่มขึ้นเลยครับนี่เห็นผลเลยครับ เพราะมากินมื้อละ สองรสครับเช้ารสแลงรสบรรยากาศฝากพี่น้องเฮา เช้ารสแลงรสบ่ายเด้ครับช่วงลงอีกนะครับ อยู่แบบนี้นะครับ คอกก็ต้องแห้งนี่พี่น้อง ก็พอได้นอนนะครับเพิ่นได้นอนคอกต้องแห้ง เวลาฝนมาตกก็ต้องขนออกน้ำนะครับทำความสะอาดไว้น้ำให้เพิ่นได้นอนตอนกลางคืน ยุงหลายเพิ่นบ่ได้นอนนะครับ ตอนเว้นนี่ก็ ให้เพิ่นได้นอนอยู่แบบนี้ครับ เป็นคอกโล่งครับร่มดีเลยพี่น้อง ครับร่มดี คอกโล่งคอก แห้งดี นี่ก็เป็นงัวเฒ่างัวโบดนะครับ เป็นงัวสาย พัฒนามานะครับใส่แบบนี้ นี่ผมก็ปล่อยลงไปแล้วครับงัวที่ผมจับยานมก็ปล่อยออกไปแล้ว นี่ ขึ้นมาอยู่แบบนี้เลยครับ ให้กิน อิ่มๆให้กินเต็มที่เลย แพงโกลานะครับ งัวก็กินดี กินเก่งนะครับ บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา ช่วงนี้ครับ ฝนก็เริ่มสิเข้ามาอีกเป็นระยะระยะนะครับ เพราะว่าสังเกตได้ง่าย สังเกตจากลมกับแดดแหละครับ แดดฝน แดดฝน แดดบ่ฝนนี่เบิ่งง่ายเด้พี่น้อง แดดฝนเป็นอีกแบบหนึ่ง แดดลมมาก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ ให้พยายามสังเกตเบิ่ง เอ้าก็เอ้าครับ บางคนบางท่านเพิ่นก็ว่าเอ้าเห็ดนะครับ นี่ กินดี พัฒนา แพงโกล่าถ้าหลายครับ ผมก็สิทำเป็นหญ้าแห้งไว้เลยครับ ข้อดีของเพิ่นครับ อัดเป็นหญ้าแห้งไว้ให้งัวได้กินนะครับ ถือว่าเป็นการถนอมอาหารนะครับ ถ้าเวลาเพิ่นหลายครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ พรได้ดี พรได้เลิศ ดลบันดาลให้ท่านผู้รับชม สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน กล่าวคำว่า สวัสดีครับ